สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับร้านนานาจักรยานนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำตัวคีสโตนะคะ ขนาด 129 นิ้วนะคะ รุ่น GEA 910 นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเฟรมอลูมิเนียมนะคะ เก็บสายซ่อนสายนะคะ ตัวนี้ขนาดโครงสร้างอยู่ที่ไซส์ 19 นิ้วนะคะ 129 นิ้วนะคะ ชุดเกียร์หลังนะคะ จะเป็นเกียร์หลังอยู่ที่ 10 นะคะ นี่เลย เกียร์หลัง 10 หน้า 1 นะคะ โช้คนะคะ เป็นโช้คปรับล็อกได้นะคะ แล้วก็เบรกนะคะ จะเป็นเบรกน้ำมันนะคะ ตอนนี้ราคาประหยัดค่ะ คุณภาพดีปั่นสบายนะคะ เป็นดุมล้อเบริ่งนะคะ แกนปวดเร็วหน้าหลังนะคะ นี่เลย ขับสนุกปั่นลื่นๆเลยค่ะ รุ่นนี้ ขนาดล้อ 29 นิ้วนะคะ ปั่นออกกำลังกายได้สบายค่ะ เบาะนะคะ จะเป็นเบาะเจลนะคะ มากับรถนะคะ ค่ะ งบไม่ถึงหมื่นก็สามารถปั่นรุ่นนี้ได้สบายเลยนะคะ ค่ะ ถ้าใครสนใจสามารถสอบถามได้นะคะ รบกวนฝากกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ